วันนี้เราอยู่แถวหาดเจ้าสำราญ เรามาตกปลาอินทรีย์มาจิกปลาอินทรีย์จิกกุเลาจิกโฉมงาม จิกเก๋า กับเรือ Fresh Fishing Boat นะครับ ผลงานจะเป็นไงรอติดตามชมกันได้
นี่นะครับนี่ครับ
พี่ตีขึ้นไปหัวเลยพี่ตีขึ้นไปหัวเลยกัดตอนล่วงแล้วเนี่ย มันวิ่งอย่างเงี้ย ครับ ครับอัดแล้วครับอัดแล้วอัดแล้วเออปัดเล็กกัดเล็กเลย ปลามันอยู่กลางน้ำอ่ะ ปลา จี เอ็กซ์ Trick Metal ปลาอะไรนะ อุ้ย อุ้ยสาก สักสักเหลือง เฮ้ยสีสี เอ็กซ์ Trick Metal เลยครับอันหนึ่งพี่ โอเค ถ่ายรูปหน่อยรูปด้วย X Trick Metal นะครับ ตามตามถือมาแล้ว จี เอ็กซ์ ครับ มาแล้ว เอ้ย เมื่อกี้ได้คิงครับ ตอนนี้ได้ควีน สุดยอดครับ
ใครตั้งให้
นี่ครับ พี่วิทย์อิงซีนะครับ พี่วิทย์นะครับ โดนแล้วครับ หุยสละ ควีนควีนพี่ควีนเอาควีนขึ้นมาก่อน
เอาอย่างดี ถึงแม้จะไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องการ
พี่วิทย์มาแล้วนะครับ นี่สละ ไหนเนาะ ไม่มาเหรอพี่
โอ้โหเฮ้ย
เดินทางกันไปหัวเรือครับ
เฮ้ย
มาครับหัวเรือครับ
ท้ายนะครับเดินหัวเรือนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลื่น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 
นั่งนั่งนะ เมื่อกี้มีสะดุดนะฮะปลาลากคนครับไม่ใช่คนลากปลา ชีวิตของเรานะครับ
อย่าอุ้ยนะ อย่าอุ้ยนะ
เกี่ยวหางหรือเปล่าครับ
ไม่หาผมเห็ดเนี่ยตัวนี้ใหญ่ เพราะเมื่อกี้พอมันรู้ตัวแล้วแม่งกระชากไปเลยเนี่ยใหญ่แน่นอน
วินไปเลย บินลอกไฟฟ้าเลยกู
นี่ออกอีกทีถึงสิบแล้วนะ
ลอยทิ้งถึงถึงชายฝั่งอะ
อย่าเกี่ยวหางมานะอายเขา
ไม่เกี่ยวหรอก
วิทย์อะไรฮะ วิทย์บางรัวหรือวิทย์อะไรฮะเนี่ยพวกนี้ วิทย์ดอนเมืองครับ ไปเจอแต่ในเฟซนะตัวจริงหล่อกว่าในเฟซอีกนะ
โอ้ย
นี่มาไงมาตามเฟซเหรอครับเนี่ย
มาตามบอสบีครับ
อ๋อมาตามบอสบีนึกว่ามาตามเฟซ
สงสัยสละหมดแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไม่เล็กครับนี่นะครับ
ครับครับ
เยอะไหนแล้วปลาเข้าใหม่รับแล้ว
เมียได้ไง
เยอะเจอไหนแล้วปลาเข้าใหม่รับ
มาเรือเมียได้ไง มาเรือเมียเมียได้ไงครับ เดี๋ยว
ยกปลาครับ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
นะครับเดี๋ยวดีครับคันนี้
โอ้โห
จับหางไว้ครับ
นี่
โหเหยื่อหายไปไหนพี่
เหยื่อกูไปไหนวะ
ทะลุ
นี่นะครับคืนเลยนะครับเหยื่อ
อุ้ยตัวนี้แปดเก้าโลเนี่ย
เหยื่อกูไปไหน
มีเห็บด้วยเห็บด้วยพี่เอาเห็บออกหน่อย
ขอภาพนิ่งเลยพี่ตรงนั้นเออ
เดี๋ยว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 
โชว์คันหน่อยพี่โชว์คันหน่อย
อาการเป็นยังไงครับพี่
ตึงนะครับ
หย่อนหัวไปลงมา
เปิดหน้าพี่เปิดหน้าโชว์คันหน่อยดิคาบคันหน่อย
เออเปิดน้องเปิดหน้าให้เรียบร้อยแทง
ดี ทำอะไรอยู่
ให้อินทรีย์กินนะครับเราก็ไปทำขาย ตัวนี้ท่าทางจะใหญ่นะครับ
คิงหรือเปล่าคิดว่าคิงไหม
คิง ขอไปลองกันแหละ
พี่ให้ควีนพออย่าอย่าอย่าทำร้ายพี่เลย พี่ขอเป็นคิงแล้วกันตัวเมื่อกี้
โอ
โอ้ใหญ่กว่าขอ้งพี่วิทย์อีก
ไม่เชื่อ แต่คันเอี่ยวมันอ่อนนะก็น่าจะมีไซส์สามอยู่สี่อยู่
ผมว่าเป็นสิบอะ นี่ตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้วเหรอครับ
เอาละครับ
ทำไมภาพแล้วผม ต้องทุกอย่างนะ
ดวง บอกเลย ดวงมีส่วน
มันถูกต้องทุกอย่างนะ
เหยื่อไม่ผ่านหน้ามันก็จบอะ เหยื่อผ่านหน้าก็เปอร์เซ็นต์ดีขึ้น
เมื่อกี้กัดพี่ดูทีไม่โดนนะ โดนน้องเดียว อืม
ลอยหรือยังลอยหรือยัง
ใหญ่ที่ยังไม่ได้ลอย
โอ้ยมีมีสิบแล้วอย่างงี้ พี่พี่พี่เหยื่อพี่ พี่พี่เหยื่อก่อน ทีเนี้ย
ลาเรานะครับ
โดนแล้วยังครับ
ยังเห็นยัง
เดี๋ยวมือถือที่แฟบหลุดนะ ไม่หล่นนะพี่
เดี๋ยวหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมแหมน้องผมก็น้องผมน้องผม
กำลังลุ้นอยู่
น้องผม
กำลังลุ้นอยู่ ไซส์ไหนไซส์เดียวกันละยิ้มเลย
น้องผมบอกจะตรวจเตะอย่างเดียวเลยอื่นไม่จั่วน้องผม ฟาดไปฝั่งนี้เลย ออก
นั่นน่ะ อืม
เพราะดูดิ เบ็ดไม่ง้าง
มามามา
โอ้โห มีสามมีสี่นะเนี่ย
ใหญ่ด้วย
ครับนะจ๊ะ
ครับนะครับ
ชีวิต
ผมจริง
เอาว่า เอาไม่ตายระวังตายระวังตาย
ด้วยปล่อย
ต้องปล่อยด้วย
ปล่อยแล้วเหรอ
นะไหนเหรอ เอาละครับ นี่ช้อนปลาคนหนึ่ง
ค่อยๆอ่า วนขึ้นมา
เอาพี่วิทย์เอากล้องนี่หน่อยถือกล้องหน่อย อะไรครับ
นี่อัดอยู่ปะเอี่ยว
อ่านอยู่พี่
อือหือ ลอกอะไรครับเนี่ยสิบสามอะไรฮะ
สิบสามครับตัวนี้
สิบสาม
สาม เอ สามมีเสียงติ๊กด้วย
อือหือ เป็นติ๊กอ๋อ
รอบเป็นรอบเบอร์ใหญ่หน่อยเอามาเล่นสัตว์ใหญ่ก็เอามาจิกได้ด้วย
อือหือ อือหือ
เดี๋ยวเก็บเหยื่อพี่หน่อยไว้ เหยื่อพี่อยู่เดี๋ยวติดติดดินเก็บหิน
ตัวนี้คณะกรรมการให้ชนะเลยนะครับ
ขึ้นมาเป็นกูเรานี่ผมให้ชนะเลย ขึ้นมาเป็นโฉมก็ธรรมดา
นะครับ
จากจากการเค้นทั้งวันได้แค่นี้เหรอบี
โอ้พี่
ฮะ บีเค้นมาทั้งวันบีทำได้แค่นี้
เว้ยคนเราไปตกปลาอะไรเยอะแยะ
ตกเป็นเปล่าโฉมเดี๋ยวเขาคุยแล้วตกเป็นเปล่าโฉมมันตกเป็นเปล่า
ก็ตกให้ดูว่ามีจร
ลูก ลูกิ
งๆ
ลูกย่ายไม่จั่วจั่วเตะเลยฮะ เอาวันนี้ก็ได้ครบวิดีโอสามคนพอดี
เดี๋ยวหลังกล้องมันดับวะ
มันไม่เป็นไรพี่พักได้
อ่าถือไว้ถือไว้
ครับเนี่ยเนี่ย เป็นแผ่นไหมเป็นแผ่นไหม
เป็นไอช่อนดีกว่ามั้ง
แผ่นไหมเป็นแผ่นไหม
ไม่รู้จะเอาสวกหรือจะเอาฉอเนี่ย
ก็เลี้ยงเลี้ยงหน้าดูดูเลี้ยงหน้าดู โอ้เลี้ยงเลี้ยงอย่างเนียนนะ
ยิ่งกับพ่อเลี้ยงเชียงใหม่นะ
คนเลี้ยงต้อยอ่ะคนเนี้ย
อัดปลาหาเกินไง
เราเรียกพ่อเลี้ยง
โถมครับ
ไหม กัดก็รู้แล้ว
โถมครับ งามครับ
เฮ้ยไซส์ดี
รู้จักไหมโฉมใหญ่อ่ะ
คุยเลยเอาเลยตามสบาย สบาย
โธ่มันเรื่องปกติพี่
เอาตามสบายดี เอาที่บีอยากคุยอ่ะ
โชว์หน่อยพี่
นี่ไงโฉมกับซุปเปอร์โกโมกุ เห็นไหม หมายนี้พี่แป๊บบอกมีอินทรีมีโฉม นี่โฉมตัวแรก อินทรีเขาได้กันไปเยอะแล้ว ไม่อยากซ้ำนี่โฉม
ยอด